วันนี้เรามาดูตั๊กแตนลอกคราบออกใบ
ออกไปแล้ว
ออกปีก
อืม เห็นไหม เห็นแค่แม่มันยื่นให้แค่นั้น
ชัดละชัดละเริ่มชัดละ เห็นไหม กำลังลอกคราบวันนี้
มันหวี
ดูนะทุกคน เริ่มขยับละกระดึบกระดึบละ น้องจะออกปีกแล้วอันนี้เป็นรอบที่5แล้ว รอบที่5เรามาดูกันให้ชัดๆอันนี้ซูมไม่เห็นหน้าน้องนะ โอ้ ขาว น้องเริ่มถีบตัวออกมาละ แล้วน้องก็จะพองขึ้นพองขึ้นเรื่อยๆ
พอลอกคราบปุ๊บน้องจะตัวใหญ่เลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวต่อไปก็จัดหญ้าที่มีโปรตีนให้น้องๆนะครับ
พอลอกปุ๊บ หญ้าหวานอิสราเอล
เดี๋ยวเอาหญ้าหวานอิสราเอล เดี๋ยววันนี้จะไป เอาหญ้ากัน โอเคเดี๋ยวมีอะไรต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้ครับแต่ตอนนี้กำลังดูน้องกำลังลอกคราบก่อน เริ่มละ ขยับละกระดึบกระดึบกระดึบ มองด้านข้างนะครับ น้องยาวมาก เดี๋ยวกะประมาณดูก่อน ความยาวของน้องประมาณ ของน้องได้ประมาณ3นิ้วครับนี่ เห็นไหม ความยาว1 2 3ฟ้า ความยาวของน้อง2นิ้วครึ่งครับตอนนี้ วัดให้เห็นเลย แล้วน้องเขาตัวใหญ่มาก
นู่นถ่ายฝั่งนู้นมั่ง
นี่เริ่มออกขาละเริ่มจะดีดตัวละ แล้วน้องเขาจะโดดแพ้ว
จบแล้ว
ไปดูนะ เริ่มแล้วครับเริ่มละอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดูน้องจะดีดตัวไหม จัดว่าขยายเยอะนะเนี่ย ลองเทียบกับนิ้วผมนะ2 นิ้วครึ่งได้ครับ ยาวแล้วเนี่ย ถ้าขยายอีกก็จะอยู่ประมาณ3นิ้ว เริ่มละ อึ๊บอึ๊บเขาจะดันตัวแล้ว นิดเดียว มาลุ้นด้วยกัน โอเค งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตต่อไป สวัสดีครับ